<coughs> บ่เป็นคือคิดเลยพี่น้อง มื้อนี้บุ บุมาคนเดียวพี่น้อง หน่อไม้ไผ่ไหม สบายดีเด้อพี่น้องมาบักเฮิงเติบแหละ มาเพราะว่า เห็นไว้มือก่อนนี่พี่น้องบาสองคืน พรีพ้นกระตกมาใส่ มาเพราะว่าพี่น้อง ถือฮักถือเสาะไปจนเบิด หน่อไม้ไผ่ไหมกะตัวเฮาเห็นไว้แล้วก็ฮัก ไปนำ ค้นหาพี่น้อง <coughs> มันเป็นของป่าของสาธารสาธารณะเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่แม่นของเฮาที่ว่า เฮ็ดด้วยสวนไว้หั้นนะพี่น้อง ไผมาหาก็ได้เด้ มันก็ มันก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง แหนงตัวที่เห็นไว้นะเขาก็ ฮักไปเบิดแล้วพี่น้อง ยังไงต้นน้อยๆมันนี่ เฮาน่ะจอบอยู่ จอบพี่น้องจอบอยากมาฮัก อยากมาฮักหน่อไม้ไผ่ไหมเออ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  มาคนก็เสาะก็ก้น ได้สำนี้พี่น้อง ได้สำนี้ ไปเลาะไปต่อพูนจอดรถไปไกลๆหนึ่ง หาพอได้สุดพี่น้อง ผู้สิไปหาอีกบ่อนอันผู้ บ่อนมือนะบ่ไปบ่ฮอดเมื่อย มื้อนี้ก็ ตุกน้ำเหี่ย อื้ออื้ออื้อมาผัดตุกน้ำเหี่ยบ่แต่พ้นตกควายจิรอก็ขึ้นโลดพี่น้อง มาเลาะป่าเด้อพี่น้องเด้อ ปลาลูกให้เขาเราก็มาเลาะป่า <coughs> เขาเบิ่งน้ำไผ่ใหม่ปะ มามื้อนั้นไปตะปวดอีหลีได้มามื้อนั้นน่ะอื้อหือว่ะ อีกสองสามมื้อว่าเด้พี่น้อง มาคนเดียวเด้อพี่น้องเด้อ คันเห็นคนก็เฮ็ดเอิ้นเฮ็ดเอิ้นหมู่คือมาหลายคนนี่แหละ สลาดสิคะ อ่ะคือบ่เอาเสียมเข้ามานำเนาะ เบื้องหนึ่งก็จับกล้อง หาเอาพี่น้องอีเมลว่ามื้ออื่นจังไปก็บ่ฟัง หาเอาอยากมาฮักหน่อไม้ไผ่ไหม เห็นแล้วมันก็เป็นตะปวดหั้นนะพี่น้องโอ้เด้ๆๆ เห็นแต่ยอดพี่น้อง นี่นี่ นี่ นี่แน่พี่น้องนี่แน่ อืองามอีหลี บ่ได้เอาเสียมมาเสาะเบิ่งเนาะ ถือแต่กล้องเข้ามา กล้องมันสิเสาะยังได้บัดนี้ เขาก็โซะอยู่ได้พี่น้อง เขาก็ลงหวยน้ำแน่ ลงหวยด้นก็บ่ได้พี่น้องปลาหลด จนไหนเขาสิมายืมไป เขามายืมมาซื้อ ใครที่เขามาเอาไปเลยนะที่โอ้ มึงดูผู้สิโพดว่าเขาเสาะเขากล เสียงผู้ชายยิงปืนอยู่ต่มๆนางก็ไม่กลัวพี่น้อง โก้ย เบิดหวังพี่น้องเอ้ย อุตส่าห์ ฮูลาตาตี ฮูลาตาตีมาได้เนี่ยพี่น้อง ทิลิทิลิทิลิมา จุดประสงค์ก็อยากมาหาหน่อไม้ไฟไหม แต่มันก็ไม่เป็นดังที่คิดเลย ทำไมมันไม่จิหลี่แบบนี้พี่น้อง นอนๆแน่ๆก็ไม่มีให้ทำเลยเนี่ย ไม่มีให้เสาะให้เจือนเลยเนาะพี่น้องเนาะ ใช่แล้วว่าหลุดเฮาวะฮึผู้ อะโก้ยพี่น้อง จบการ ก่อนนี่เบิ่งสิหมุนเข้าไปเบิ่งอีกทีหนึ่งพี่น้อง มาอีกพี่น้อง บ่อนที่เห็นไว้นะ หลอนแกกแทรกบ่ได้ยั่งอีหยังพี่น้องเอ้ย โพด พูดว่าเขาเอา น้อยๆหนึ่งเขาก็ยังเอา เจ้ารถคันน้อยแล้วก็ป้ามันใหญ่ คือว่าแล้วแต่ผลมามันน้อยไปเข้ามามันใหญ่เนาะพี่น้องนี่แมงสับตัวนะ โอ้ย ปวดยากยากเลยคันของแล้วก็ โอ้ยพี่ อืมเอามาถึง เสียดายแต่ลืมน้ำกิน มันเอาอยากอยากดำอยากมอมแมมอะไรพี่น้อง หาน้ำมันไผ่ไหม ตาก็ลอกแหลกลอกแหลกอยู่นี่เชิงสีแหละ บ่ได้ยินซื่อๆเลยพี่น้อง โอ้คอคม อืม มันพวมขึ้นพี่น้อง มันพวมขึ้น โอ้ยจกบ่ได้ หน่อมันบ่มีบ่วะ อืมผมขึ้น เจ้าผัดจง เสียได้แล้วพี่น้อง หานำกันเด้อพี่น้องเด้อ มันจะไปไหนเอ่ย มันจะไปไหนเอ่ย ป้อป้อทุก ป้อพี่น้องเอ้ยบอลเขาเอา ออด เดี๋ยวแต่สะออนบอลเขาเอานี่บ่ โอ้ยเขาเอาหมดเลย ก็นี่นะกันอัน ออกก็ออกลายพี่น้องเอ้ยหน่อไม้นะ เสาะน้ำ บ่มันเปียกมันสุ่ม โมกอันนี้มันโล่งแล้วมันก็สุ่ม สุ่มแล้วมันก็ออก ออกก็เฮ็ดได้เออผู้ ออกก็บ่ทันเขาพี่น้อง จักเขาจักเฮาเฮาก็พอเฮาเขาก็พอเขา ไผก็ต่างคนก็ต่างอยากได้เนาะพี่น้องเนาะ ทำมาหากินกันทางนั้น โอ้ เด้นี่พี่น้องนี่นี่เห็นแต่ปลายนี่ ความออกออกเลย บ่ได้เอาลานมันเป็นหมูซ้ำ บ่เป็นหยังหรอกพี่น้องอ่ะ โอ้ ความมาป่งพี่น้อง ความป่ง นี่ไม่ความป่งอันนี้ เจ้าซับก่อยซับ ซาหัวแล้วเช้านี่มาหมุนก้อนไม้ต่อ เล่งเออ มาเบิ่งเอาแมงนี่ก่อน อื้อโอ้ย อืม ตะตูตะเต่ามันพี่น้อง บ่อนในหันนั่นเห็นไว้ละลายนะแต่แม้แต่ตะตูตะเต่ามันเขากับ บ่จงเลย เขาก็เอาให้เบิดเกลี้ยงเลยพี่น้อง <coughs> เนียงทางนี้บัดนี้ เนียงทางนี้ก็คือกันเลยพี่น้อง พาสิไปเขาได้มีแต่น้ำ ลบกิ่งไม้เองเด้อพี่น้องเด้อ หาหน่อไม้นำกันโอ้แหนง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  อู้พี่น้องแหนงพร้อมสักลางอยู่แต่มันก็ยังน้อยพี่น้อง กล่องกระเทียงแน่บ่เทียงแน่ได้อพี่น้องเด้อ อืม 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 บ่จักแนงเอา มีแต่อันน้อยๆ เอ้อ เบิดกันพี่น้องเอ้ย วันนี้มาคนเดียว